ดีค่ะ วันนี้จะมาลงหวยรัฐบาลสามตัวโต๊ดให้จ้า สามตัวโต๊ดหวยรัฐบาลนะคะ ถูกก็ถูกด้วยกันพี่น้อง ฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุน การพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงชอบก็จัดขัดก็ ดูเพลินๆไปไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะพี่น้อง หวยมันมีเข้ามีหลุดเนาะ คนทำก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะเข้าทุกสูตรนะ สูตรนี้เข้าสูตรนี้ไม่เข้าวันนี้เข้าวันหน้าอาจจะไม่เข้าอย่างนี้นะคะพี่น้อง สูตรสูตรล่างก็ลงไปแล้วพี่น้องตัวนี้สูตรบนเด้อสูตรสามตัวบน หวยรัฐบาลไทย ที่หนึ่ง มิถุนายน หกเจ็ด เด่น เอาเด่นก่อนเนาะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าสี่หกศูนย์เด่นสี่หกศูนย์ด้วยพี่น้อง เด่นบน สี่ สี่หก ศูนย์ จับสามตัวเลยพี่น้องเพราะมันเป็นสูตรสามตัวสามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดเด้อพี่น้องเด้อใครอยากตรงพร้อมโต๊ดพร้อมนั่นล่ะ โต๊ดแล้วก็ตรงนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดหกประตูซื้อก็ได้ หกเก้าสอง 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 หก เก้าห้า หก เก้าแปด หก สองห้า หก สองแปด หก ห้า แปด เก้า สอง ห้า เก้าสองแปด เก้าห้า แปด สอง ห้า แปดสองสี่หกแปดสิบสิบตัวเด้อพี่น้องเด้อ สิบชุด สิบชุดกับสิบหางนั่นแหละพี่น้อง บาดนี้ สองตัวเด้อสองตัว สองตัวก็มีสิบเหมือนกันเด้อสองตัว สองตัวบนบวกล่าง ไปกลับ ไปกลับด้วย หกเก้าหกสอง หกสอง หกห้า หกแปด หกแปดเก้าสอง เก้าห้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าแปดสองแปด สองห้าสองแปด ห้าแปด นั่นเด้พี่น้อง แล้วแล้ว หวยรัฐบาล ที่หนึ่งเด้อ อันนี้เด่นบนเด้อ เป็นสูตรบนนะคะบนจ้าบน บน สูตรสามตัวโต๊ดจ้า สิบชุดเด้สิบชุดนี่ อันนี้ก็สองตัวล่าง สองตัวล่างก็สิบชุดเหมือนกัน สิบชุดนะคะสิบชุด อืมที่มันขีดงามหลายเนาะ เอาจะเน้นให้เด้อพี่น้อง จะเน้นให้บัดเนี่ย ติดสี่กับหกบ่ หกเก้า ตัวเน้นเด้อพี่น้องตัวเน้น บัดนี้เลขสองตัวกันนี่แหละ นี่แหละเท่านี้แหละพี่น้อง บนนะจ๊ะบนนะบนนะสองสี่หกแปดสิบสิบชุดนี่บนเด้อพี่น้อง บน อันนี้ก็บน อันนี้ไม่ต้องล่างก็ได้มันเป็นสูตรบนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สามตัวโต๊ดเนี่ยบนเหมือนกันนั่นแหละสองสี่หกแปด สิบชุดค่ะพี่น้องสิบชุด วงกลมให้เลยว่าสิบชุด ตัวนี้ก็สิบชุด สูตรสามตัวโต๊ดจ้า ที่วงกลมให้ขึ้นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอค่ะ เน้นให้เน้นให้ เอาแต่ตัวเน้นก็ได้เอามันเข้ากันเด้พี่น้อง แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งนี่กะ ติดเจ็ดติดแปดติดเก้าอยู่ดิล่ะพี่น้องติดเจ็ดติดแปดติดเก้า แต่ว่าหักเน้นหกให้ซื้อๆได้นี่ เจ็ดแปดเก้าก็มาคือกัน สูตรนี่นี่เข้านะคิดว่านะ สูตรมาครบสามตัวเอา สูตรมาครบสามตัวเนาะ สูตร สามตัวโต๊ด อ่ะจบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะแคปหน้าจอเลยจ้า บนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียวไปกลับด้วย ใครอยากเอาล่างน้ำก็เอาเด้อค่ะเด้อไม่ได้ว่ากันเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้คนรวยๆนะคะทุกคนจ้า